ตั้งแต่ 1 มกรามาจนถึง 12 ธันวาเนี่ยนะครับ ประเทศไทยมีนักท่องเที่ยวต่างชาติ 10.3 ล้านคน ซึ่งก็ทะลุเป้าที่ตั้งไว้ 10 ล้านคน
ครับ
นะครับ และก็ถ้าเกิดบรรยากาศการท่องเที่ยวยังคงเป็นอย่างนี้อยู่นะครับ มีแนวโน้มว่าตลอดทั้งปีเนี่ยไทยจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติอยู่ที่ 11.5 ล้านคน
โอ้โห
เยอะมาก
เยอะ
นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ ได้อานิสงส์จากโครงการเราเที่ยวด้วยกันด้วย
คืออันนี้คือในประเทศนะนักท่องเที่ยวในประเทศ
ใช่ ครับ ทีนี้พอรวมรายได้ทั้งในและต่างประเทศเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 1.28 ล้านล้านบาท
โอ้โห ก็คือกระจายไปให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มสาขาอาชีพต่างๆที่เกี่ยวเนื่องนะ
ครับ ใช่
พ่อค้าแม่ขายพนักงานขับรถพนักงานโรงแรมร้านอาหารต่าง
ได้รับอานิสงส์โดยทั่วกัน
ๆครับ
นะครับ อาจจะด้วยสถานการณ์โควิดเริ่มคลี่คลายลง สถานการณ์มาตรการต่างๆมันผ่อนคลาย
ครับ
จีนก็จะเปิดประเทศแล้ว
8 มกราคม
ครับ
ชุดใหญ่นะ
ชุดใหญ่เลยอันนี้ต้องเตรียมกันเลย
นั่นหมายความว่าจะมีนักท่องเที่ยวชาวจีน
ครับ
มาประเทศไทย มากขึ้น
ครับ
ซึ่งเขาบอกว่าคาดการณ์ในปี 66 เนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ย มากกว่า 20 ล้านคน
20 ล้านคนเลยฮะ
เข้าประเทศไทย
โอ้โห
ก็เปรียบเหมือนช่วงก่อนที่จะมีโควิดอ่ะคือถ้ากลับไปแบบนั้นเนี่ยก็คือโอ้โหเงินทองก็คือสะพัด
ซึ่งถือว่าเป็น GDP หลักของไทยด้วย
ใช่นะครับก็ พวกเราก็ร่วมเป็นเจ้าบ้านที่ดีเนาะ
ครับ
ก็เว้นวรรคไป 2-3 ปีเจอโควิดนะปี 66 เนี่ยก็น่าจะ ลืมตาอ้าปากได้ใกล้เคียงกับช่วงก่อนโควิดแล้ว
น่าจะดีขึ้นเรื่อย
ครับก็ฝากไว้นะครับโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีนซึ่งถือเป็นตลาดหลักของพวกเราคนไทยก็จะกลับมาเพราะว่าประเทศจีนนั้นประกาศแล้วว่าจะ
ๆ ครับ ครับ
เปิดประเทศคนที่เข้าประเทศจีนเนี่ยก็ไม่ต้องมีการกักตัวแล้ว คือที่ผ่านมาเนี่ยจีนเขาบอกว่าเข้าประเทศเขาเนี่ยต้องกักตัวหลายวันหลายขั้นตอนมันก็เลยทำให้คนจีนไม่อยากออกนอกประเทศเพราะว่าออกไปแล้วเวลากลับมาเนี่ยโอ้โหใช้เวลานาน
ต้องกักตัวอีก
แต่ว่าตอนนี้เขาบอกไม่ต้องกักแล้วตั้งแต่
ครับ
8 มกราคม 66 เป็นต้นไปเพราะฉะนั้นโอ้โหเนี่ยเขาอัดอั้นมา
ครับ
2-3 ปีไม่ต้องห่วงเมืองไทยเนี่ยใครๆก็ชอบ
ไม่ต้องดูคนจีนหรอกครับ คนไทยนี่แหละ พอไม่ได้เที่ยวมา2
ใช่
ปีเนี่ย แล้วผ่อนคลายเนี่ย โอ้โห
พวกเราก็ยังเป็นนะ
กระจายเลยนะ เต็มเลยครับ
เดินกันวุ่นเลยชายหาดน้ำตกภูเขาห้างสรรพสินค้าตลาดต่างๆนะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆแต่ก็อย่าประมาทโควิดต้องดูแลตัวเองและเว้นระยะห่างนะครับ
ครับ ครับ